ครับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผม รู้เปล่าๆขุดอะไรนะฮะ น่าจะมีอะไรสักอย่างนะครับ หาลงด้วยนะ ท่านเจ้าก็อยู่นี่นะท่านเจ้านะครับเจ้า ท่านเจ้า ตัวเสียบนะฮะ ดูนะอารมณ์ขุดต่อนะ ไม่รู้ว่าน้องขุดอะไรฮะ ดูนะ ขุดอย่างเดียวนะอารมณ์นะ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าไม้จะทับนะ ว่าไม้มันคงที่แล้วนะครับเพราะว่าฝนลงมาแล้วนะครับ หลง ลงไฟ โอ้ย ไอ้จอยไปโดนอะไรมานะ จอย มานี่มาบอกหน่อย โอ้ย น้องโดนกัดนะฮะ ตาปิดเลยทุกท่าน จอยไปเห็นยังมา สงสารน้องนะฮะ เดี๋ยวจะเอายาแก้อักเสบให้น้องทานนะครับ ตาปิดเลยนะฮะ โดนกัดมานะครับ นับเงิน เฮ้ยนะโอ้ย นับเงินมาหานะแต่เช้านะครับ เฮ้ย โอ้ย น้ำทองเนี่ยเอ๊ะ มาหาผมตั้งแต่เช้านะครับ ดูนะฮะ เด็กน้อยขี้ดื้อนะครับ ไม่ยอมแพ้นะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ อยู่ตรงนั้นนะฮะ อาหลงก็ไม่ท้อนะฮะ ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ ผมว่าน่าจะมีหนูนะ วิ่งเข้านะครับ ดูนะฮะ ดูนะฮะ เด็กน้อย เต็ม เอาแล้ว ไปแล้ว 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 ไปหาอ้ายหลงแล้ว ดูนะ ว่าเด็กน้อยช่วยไหม ช่วยนะฮะ ดูนะครับ ช่วยอ้ายเพิ่นขุดเบิ่งนะฮะ ดูนะฮะ ดู แล้วน่าจะมีอะไรนะ ขาว ดูนะฮะ สงสัยอะไรนะฮะ ดูนะฮะ ขุด ขุด ขุดแล้วก็ดมนะครับ เนอ เนอ นะ เปล่า เปล่า ทำเอ้ยเด้อ ดูนะ ตัวแสบมาแล้ว <coughs> จันเจ้า มานี่มา ไอ้มา ดูนะครับ ฝั่งโน้นนะฮะ ดีดา ดีดา ดีดากันอยู่นะฮะ อาหลงสู้มากนะครับ สายป่วนก็ วนไปวนมาในรอบนะ ไอ้สวดนะฮะ ที่นำพานะครับ นี่ครับเริ่มขุดอีกแล้ว ขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีกเอา ดูนะแกล้งพี่อีกนะ เด็กน้อยชอบแกล้งนะครับ เปล่าเอ้ย รับเงิน เห็นไหมล่ะ อย่ามาเนี่ยมาเฮ้ย โอ้ยเขาออกมาได้เนี่ยเอ้ย ฮะ เอ้ยเขาออกมาได้เนี่ยฮะ ไม่เปิดประตูให้ฮะ ไม่ไหว ก็เอาเงินนะฮะ ได้จะซื้อกับข้าวแล้วน้องออกมาได้นะครับ น้องเก่งเหมือนเจ้าแต้มนะครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะข่าวดีนะครับ หนูเติร์ดก็ได้ลูกแล้วนะฮะ ก็ลูกของหนูเติร์ดนะฮะอยู่ บ้านป้าเดือนนะฮะก็มีแต่ตัว สวยๆนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ